สวัสดีครับท่านผู้ชม กะมาพบมาพ้อกับคุณตาวิถีไทยอีกเช่นเคย แลงๆ มื้อนี้กะมาพามาชมอะไรที่มันสวยๆ งามๆ ดูแล้วก็ให้รู้สึกสดชื่น โดยเฉพาะสายเขียว <laughs> สายเขียวนี่ก็คือต้นไม้ใบหญ้า หรือว่าอะไรที่เป็นแบบประดิษฐ์ประดอยสวยงาม เบิ่งดู เบิ่งดูนี่ ดอกกุหลาบที่ประดิษฐ์ด้วยใบเตย ดูข้างๆ ล้อมไปด้วยดอกกุหลาบ แล้วก็มีช่อกลีบของใบเตยที่เป็นต้นอ่อนๆ อยู่ด้านบนเป็นกลีบ แล้วก็มีด้านบนนั้นก็จะมีดอกรัก ซึ่งหมายถึงความรักที่เต็มไปด้วยความสวยสดงดงาม เห็นไหม มีทั้งความหอม ความจรรโลงใจ มีทั้งความสวยงาม ศิลปะมากล้นมากเหลือ เป้าเอ้ย คุณตาวิถีไทย เจ้าซื้อมาบ่อันนี้ ไม่ อันนี้คือคุณแม่บ้านเพิ่นเฮ็ดไว้เนาะ แล้วก็กะว่าลงมาโชว์หน่อย เพิ่นมีฝีมือในด้านนี้ ก็เลยเอามาให้ชมนะ มีหลายคนบอกเห็นแล้วชุดแรก ดอกแรกนั้น มีคนทักเข้ามาบอกว่า โอ้ย อยากได้ อยากซื้อสองอัน เพิ่นว่า <laughs> มาเห็นตัวนี้อีก อ้าว ก็ยิ่งอยากได้อีกบาดนี้ เอาตัวนี้อีก เอาตัวนี้อีก บางคนมีออเดอร์เข้ามา ก็ไม่ว่ากันเนาะ ได้ก็ไม่ได้ก็ เพราะว่านี่